สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ อันนี้เป็น EP ที่ 23 นะคะ มีพระมาให้ดูกันค่ะ นี้เป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ถ้าเกิดเผื่อสนใจ แอดไลน์กันได้ค่ะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรจะแจ้งไว้ แจ้งอีกทีนะคะ นี่เป็นพระองค์ที่หนึ่งเกศวัดพระสมเด็จ เกศชัยโย ผิวแห้งสวยค่ะองค์นี้ จัดว่าจับ องค์นี้250ค่ะ ถ้าสนใจสอบถามได้นะคะ องค์ที่สองค่ะ เป็นพระสมเด็จ องค์นี้จะเก่านะคะเนี่ย เก่าสวยค่ะองค์นี้ องค์นี้350ค่ะ องค์นี้สวยมากค่ะ องค์ที่สามค่ะ อันนี้เป็น แตกลายงานะคะ สมเด็จแตกลายงา ข้างหลังมียัน อันนี้สมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะ 350ค่ะองค์นี้ แตกลายงาสวยค่ะ ผิวชัด องค์ที่สี่ค่ะ เป็น พระสังฆจายเนื้อดินนะคะ มีคราบ อะไรคราบปูนหรือเปล่า สวยค่ะองค์นี้ เก่าดีค่ะ องค์นี้250ค่ะ พระสังฆจาย องค์ที่ห้าค่ะ เป็น พระนางพญานะคะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ค่อยจะ ไม่เก่งเท่าไหร่ค่ะ องค์นี้250ค่ะ ถ้า สนใจก็สอบถามได้ค่ะ